สวัสดีครับพวกผมนะครับ Revive Gamer Channel นะครับ วันนี้ก็จะมา ผมก็ได้ไปเจอแอปหนึ่งนะครับ ชื่อแอป mCot หรือเปล่านะ ก็เป็นแอป โทรฟรีนะครับ ก็ เพิ่งได้โหลดมาเสร็จไม่ถึง 5 นาทีนะครับ ก็ ทำการลงทะเบียนนะครับ โอเค แล้วก็ใส่อย่างแรกให้เราใส่เบอร์เราเข้าไปนะครับ โอเคครับ ต่อไปได้การสร้างรหัสผ่านนะครับ รหัสนี้เราจะเอาอะไรก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ก็เสร็จแล้วเราทำการลงทะเบียนนะครับ ก็ว่าเรากำลังส่งรหัสยืนยัน4หลักทาง SMS 66 นี่คือประเทศไทยนะครับ ส่วน 981411898 นะครับ กรอกรหัสนะครับ โอเค รหัสแล้วก็ได้มาแล้วครับ ก็จะขึ้นเป็นแบบ รวดเร็วอย่างนี้เลยนะครับ โอเค ตอนนี้นะ มันขึ้นว่าอะไร ห้าหานี่ไงรหัสของผมเมื่อกี้ครับ ก็55ไอ้533แอปใหม่นะครับ ผมก็จะมาดูมีอะไรบ้างนี่ กำลังดำเนินการ12 บาท คืออะไรวะ 52 บาทวะ มีตัง22 บาทจะให้เป็นค่าโทรฟรีบอก ป้าหรือเปล่า รับ12 บาทสำหรับแนะนำเพื่อนลงที่ ลองใช้นะครับโอเค ถ้าเราแนะนำไปเราก็จะ ได้12 บาทนะครับ โอเคโหถือว่าสุดยอดมากสำหรับการเปิดใช้ครั้งแรก ต่อไปการตั้งค่าบัญชีผู้ใช้ครับ แลกนิดหน่อยนะครับ แอปที่ทดลองใช้ศูนย์ ได้รับรวมการเติมเงินศูนย์เชิญเพื่อนศูนย์ อ๋อ ติดตั้งแอปได้7 บาท โอ้ ดีชะมัดน่ะ ตัวนี้ได้7 บาท 7 บาทได้แค่7 บาท เอ้ยโหดร้าย มีแอปเหมือนกันอยู่ คุณต้องการเติมเงิน10 บาท เพื่อเติมเงินเพื่อเติมเงิน ไม่ล่ะ นี่ชิปแชร์นี่ก็ไม่ชิปแชร์เหมือนกัน มาดูที่ตั้งค่ากันนะครับ AH ไม่ยืนยัน อ๋อ นี่ไม่ยืนยัน ก็เมื่อกี้ผมลองครั้งหนึ่งมันไม่ได้ อีเมลก็เพิ่มได้ การแจ้งเตือนทาง SMS เปิด เปิดหรือปิดวะ เปิดไม่ได้ ต้องเลื่อนด้วยเหรอ ไม่ได้อีก
เอ้ย จังแต่ว่า น้องชาย
โอเค ต่อไปก็ไปดูการแจ้งเตือนทางอีเมลปิด อ๋อ นั่นคือปิด โอเค ไทย ประเทศไทย ไทย โอเค ต่อไปเรามาลองโหลดแอปดูสักแอปหนึ่ง ว่าจะได้เงินจริงหรือไม่ โออิชิ 30 เมก โอ้โห โอ้ นี่ ลีโอ 3 เมก 3 เมกได้ 5 บาท 9 เมก 4 บาท เป็นเวลา 7 วัน 0.3 บาทได้เยอะมาก ลองตัวนี้ดูกัน ได้มากถึง 5 บาท เอาออนโมบายแล้วกันนะครับ
เลือดสดๆ เลย ไม่ดูแล้วเลย
อ๋อ มาโมบายทำไมมาหน้านี้อะ เอาใหม่ เอาใหม่ รุ่น 4.0 บวก Android 4.0 ขึ้นไปนะครับ คลิกที่ปุ่มเพื่อไปยังดาวน์โหลดแอป ติดตั้งเมื่อเปิดใช้งานแอป ติดตั้งแอปไว้เป็นเวลา 7 วันจะได้ 3 บาท ทดลองใช้แอป 2 บาท อ๋อ เราจะได้ 2 บาท จากการทดลองใช้แอปก่อน ก็เอาเป็นนี้แล้วกัน โมโบกินี่ โมกินิก นี่ นิกนิก นิกนิก นี่ เออ ช่างมัน โอเค ลีโอ โอ้ย อะไรวะเนี่ย แชร์ไม่แชร์หรอก 4 เมกนะครับ ทนใจรออีกแป๊บ โอ้ยเน็ตช้ามาก สักที โอเคระหว่างรอโหลดเสร็จ สักที ชีวิตนี้2 เมกครับ เน็ตช้ามาก โอเคติดตั้งอัตโนมัติ Leo Master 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 ตัวนี้นี่ Leo Master นี่แหละตรงนี้แหละ ชื่อ Leo อะไรวะ ช่างมัน โอเคลองเปิดทดลองใช้แอป จะได้ไหมครับตอนนี้ต้องได้ก่อน2 บาทเก็บไว้เป็นเวลา7 วัน ได้7 บาท สะดวกรวดเร็วข้ามไปเลย ข้ามฟังก์ชัน ใช้ทันที อุ้ย no กดผิดกดผิดโอ้ยังไม่ไป ต้องการเขียนเลขรหัส ลองดู ตัวเลขรหัสใช้นิ้วเสร็จสิ้น ปลอดภัยรับรอง ชื่อของคุณแม่ โอเคแค่นี้พอแล้ว กรุณาวาดรูปไม่วาดครับ ออกเลยออกเลย ออกให้หมด เอากำลังดำเนินการ อ๋อโหลดเมื่อกี้ กำลังดำเนินการอยู่หนึ่ง ติดตั้งแอปทดลองใช้ ขอบคุณสำหรับการทดลอง แอปนี้ ขอให้ทนรอคุณควรจะได้ค่า โทรฟรีในไม่ช้า โอเคเขาว่าจะได้นะครับ ดิโอยาม โอเคก็คงจะได้ โอเคครับยังไงก็อย่าลืมไปโหลดลอง โหลดมาใช้กันดูนะครับ โอเคครับ ก็ขอจบคลิปนี้เท่านี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกด Like และกด Subscribe กันด้วยนะครับ